สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะฮะลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยเป็น CATERPILLAR รุ่น สามหนึ่งสอง อี นั่นเองนะครับอ่าเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่มากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับรูปทรง body ของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นโฉมใหม่หมดเลยนะครับนี่สังเกตว่ารูปทรงเนี่ยจะเปลี่ยนจากตัวรุ่น สามหนึ่งสอง ดี เนี่ยไปหมดเลยนะลูกค้าครับด้านหลัง body หัวเก๋งเนี่ยเปลี่ยนทุกอย่างนะฮะตัวนี้เนี่ยจะออกแนวแบบบึกๆนะฮะดูคึกนะฮะแข็งแรงทนทานนะตัวนี้นะครับก็ถือว่าหล่อมากๆไปอีกแบบหนึ่งเลยนะตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะ safety จัดเต็มกล้องหลังมีจัดมาให้เรียบร้อยนะฮะเรื่องความปลอดภัยนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะจัดมาให้แบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวเลยนะครับนี่ CAT สามหนึ่งสอง อี นะฮะหล่อๆสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่สภาพด้านข้างกริบมากนะแผงหม้อน้ำนี่ไม่มีทะลุนะฮะลูกค้าครับสวยกริบเลยนะฮะนี่ตัวปิดสวิตช์แบบเอ่อมีสวิตช์เปิดแบตเตอรี่นะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยตามใส่เครื่องจักรของ CATERPILLAR นะครับนี่สวยๆนะฮะหล่อๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่าอยากจะให้เทียบกับรถที่ขายที่ศูนย์ CATERPILLAR บ้านเรานะตัวนี้จะเทียบเท่ากับตัว สามหนึ่งสอง อี ซี บ้านเราได้เองนะครับแต่ว่าเจ้าตัวที่เป็นรหัส ดี ซี เนี่ยเขาจะผลิตแล้วก็ประกอบที่อินโดนีเซียหรือไม่ก็ประเทศจีนนะแล้วก็เอามาขายที่ประเทศไทยนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวรหัส สามหนึ่งสอง อี นี้เนี่ยจะเป็น original เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนั่นเองนะครับนะนี่ original เดิมๆนะผลิตแล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะตัวนี้นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับนี่สวยมากนะฮะนี่แล้วก็ในส่วนของสเปคของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสเปคใบแท็กเหล็กแล้วก็หุ้มเกียร์ยางมาให้นั่นเองนะครับนี่เกียร์ยางก็ถือว่าอยู่ในสภาพดีมากๆนะก็ถือว่าดีมากๆถ้าเกิดท่านใดที่กำลังหารถไปลุยงานก่อสร้างนะฮะเดินบนถนนพื้นปูนเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนเวลาเดินเนี่ยจะไม่ทิ้งร่องรอยของตัวใบแท็กไว้ด้วยนั่นเองนะครับไม่สร้างความเสียหายนั่นเองนะครับนี่สวยนะฮะแขนเขินรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับตัวนี้นะครับบุ้งกีสวยๆเลยนะครับอ่าเนื้อเต็มแบบนี้เลยแล้วก็ตะขอยกหนักก็มีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตามสไตล์รถขุดของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับนี่หล่อมากนะฮะช่องเก็บของด้านข้างแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่หล่อสวยนะครับ CAT สามหนึ่งสอง อี นะครับเปิดดูปั๊มกันนิดนึงนะครับนี่นะครับปั๊ม แห้งๆสวยๆนะฮะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะฮะบอกเลยนะครับอ่า กิฟนะครับคันนี้นะฮะตามสไตล์รุ่นใหม่นั่นแหละนะฮะสภาพเนี่ยก็จะค่อนข้างสวยสดงดงามมากๆนะครับอ่าเฟรมเฟิร์มช่วงลงช่วงล่างนี่สวยหมดนะครับลูกค้าครับเนี่ยตัวเดินนะฮะเหลือเยอะเลยนะครับเฟืองตัวเดินนะครับอืมหล่อมากนะฮะนี่ด้านหลังตีโลโก้เบ้งๆแบบนี้เลยนะฮะบ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาขับ test ในส่วนของแรมปั๊มแล้วก็ตัวเดินเบื้องต้นกันนะครับอ่านี่นี่นี่อย่าลืมก่อนลืม นะฮะก่อนจะขึ้นไปนะฮะนี่ตรงนี้จะมีตัวสลับ control นะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะตามสายรุ่นใหม่นั่นแหละนะฮะพวกนี้พอเป็นรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีตัวสลับ control มาให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับเพื่อหน้างานของเราเนี่ยมีคนขับหลายท่านนะแล้วก็สามารถมาสลับวาล์ว control ตรงนี้ได้เลยนะฮะไม่ต้องไปนั่งไล่สาย control แบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะฮะถ้าเกิดมานั่งไล่สายเนี่ยเสียเวลาหลายชั่วโมงนะลูกค้าครับมาเปิดบิดวาล์วไปตรงนี้เนี่ยแป๊บเดียวห้าวิสิบวิก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะฮะเป็นข้อดีของรถรุ่นใหม่เลยนะครับอ่านี่หน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายแอร์นะฮะการทำความเย็นมาเย็นพร้อมใช้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test เบื้องต้นกันนะครับอืมนะฮะ กดตัวให้ดูก่อนเลยนะครับอ่านี่ลอยตัวได้สบายๆรอบต่ำสุดนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะไม่ต้องอะไรเยอะนะครับรถรุ่นใหม่นะฮะกดเบาๆแค่นี้เนี่ยนะฮะไปแล้วนะครับนี่ไม่ได้ออกแรงเลยนะลูกค้าครับเบาด้วยนิ่มด้วยนะฮะ control นะฮะเนี่ยแค่นี้ไปแล้วนะครับ ถือว่าแรงดีมากๆนะฮะนี่เดี๋ยวปรับบูมนะฮะ test ให้ดูนะครับนี่ control ระบบ control ครบนะฮะ นะขึ้นลงนะฮะความหงายบุ้งกีใช้งานได้ครบดีปกติหมดนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ตัวเดินกันบ้างนะฮะนะฮะเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ อ่าบิดตัวทีละข้างนะครับโอ้โห เหลือๆนะฮะบอกเลยนะครับนี่ นะฮะบอกได้เลยว่าพร้อมลุยนะปั๊มก็อย่างที่ได้ลองไปนะฮะแรงดีพร้อมลุยแล้วก็ตัวเดินเนี่ยก็อย่างที่ได้บิดตัวให้เดินเลยนะครับนะบิดตัวให้ดูเลยนะครับก็ถือว่าปั๊มตัวเดินก็แรงดีมากๆเช่นกันเอาไปนะพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันต่อนะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะฮะไปเดี๋ยวตัดไปเลยครับ นี่นะครับผมก็พอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะลูกค้าครับเราก็เจอเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR นะฮะสี่สูบเทอร์โบแบบนี้เลยนะครับอ่าวางเรียงเป็นอันนี้เลยแล้วก็รหัสเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นตัว CAT C สี่จุดสี่ นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานเลยนะของเจ้าตัว สามหนึ่งสอง อี คันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องยนต์นะฮะของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องของเขานะฮะก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะฮะตามสไตล์รถยนต์รุ่นใหม่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นเครื่องนะฮะรุ่นใหม่เป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยนะครับลูกค้าครับพวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะทำได้งานได้แน่นนะฮะและก็นิ่มแล้วก็ถือว่าเงียบดีมากเลยนะครับอ่าตามสไตล์รถขุดนะฮะเครื่องจักรนะฮะรถทั่วไปเลยนะฮะยิ่งใหม่ยิ่งเงียบนั่นเองนะลูกค้าครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะด้านหลังสวยหลังโครงหลังคาสวยนะคันนี้นะครับนี่แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนะฮะเดี๋ยวเราดูมอเตอร์สวิงกับแพ control กันนิดนึงนะครับ นี่นะฮ แห้งๆนะครับสายไฮดรอลิก O-ring นะฮะไม่มีจุดรั่วซึมนะตัวนี้นะครับแห้งกริบเลยนะครับนี่นะฮะอ่าเรียกได้ว่าแห้งสวยทั้งตัวทั้งคันเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะฮะสภาพเครื่องสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR นะฮะ สามหนึ่งสอง อี คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกแรงปั๊มเครื่องตัวเดิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของเขานะฮะก็อยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากคันนี้กับตัว CATERPILLAR สามหนึ่งสอง อี คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ